A person who investigates and searches for information about crimes. สวัสดีค่ะ Champ EngRish ภาษาอังกฤษวันละคำนะคะสำหรับคำที่จะนำมาเซิร์ฟทุกคนกันในวันนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบดูการ์ตูนโคนันนะคะ หรือว่าชอบอ่านนิยายแนวสืบสวนสอบสวนอาจจะคุ้นเคยกับคำศัพท์คำนี้ค่ะคำศัพท์คำนี้ก็คือคำว่า detective อ่าลองฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Detective.
อ่าอาจจะมีหลายคนเคยได้ยินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแปลที่เป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ อันนี้นะคะจะแปลว่า a person who investigates and searches for information about crimes พอจะแปลกันได้ไหมคะ ตรงตัวเลยนะคะก็คือ คนนะคะที่ซึ่งเขาเนี่ยทำการสืบสวน และค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับอาชญากรรม มาดูตัวเลือกกันนะคะ ระหว่างคำแปลที่ว่า นักข่าวกับนักสืบ คิดว่า detective แปลว่าอะไรคะ keyword นะคะจะมีคำว่า investigate ที่แปลว่าสืบสวน และ crimes ที่แปลว่าอาชญากรรม สืบสวนอาชญากรรม แน่นอนนะคะคำตอบก็คือ ปิ้งปอง นักสืบนั่นเองนะคะ detective แปลว่านักสืบค่ะ ตัวอย่างประโยคค่ะ ฉันอยากจะเป็นนักสืบ you can say I want to be a detective ง่ายๆเลย หรือเขาอยากจะเป็นนักสืบ he wants to be a detective. And what about you? Do you want to be a detective? ทุกๆคนลองเอาไปใช้กันดูนะคะ detective สำหรับคำที่มาเสิร์ฟในวันนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ